และประชาชนที่เคยสังกัดอีกสีหนึ่ง เอาละ พวกเราพวกเขา อาจจะเคยถูกหล่อหลอมความคิด ให้ไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในนักการเมืองในการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง แต่เอาเข้าจริงๆแล้วสิ่งที่ประชาชนที่บอกว่าอยู่กันคนละสีทะเลาะกับอีกสีหนึ่งนั้นที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้น เขาก็เรียกร้องต้องการ สังคมที่มันตอบสนองคนส่วนใหญ่เขาเรียกร้องอะไร เขาเรียกร้องบอก บอกว่าต้องการปฏิรูปเต็มไปหมด อยากจะปฏิรูป นะครับทุนผูกขาด อยากจะปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปเศรษฐกิจปฏิรูประบบสวัสดิการเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม อยากปฏิรูปตำรวจ เพื่อให้องค์กร อย่างตำรวจนั้นมีหน้าที่ที่จะตอบสนอง ความมั่นคง ของพี่น้องประชาชน เรียกร้องปฏิรูปการศึกษาเรียกร้องการกระจายอำนาจ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับเรียกร้องเต็มไปหมด
ขนาดผมเนี่ยเฝ้าภรรยาอยู่นะ
แต่ผมถามดูซิพี่น้องลองเปรียบเทียบดูจริงๆสิ่งที่ประชาชนอีกสีหนึ่งเคยเรียกร้อง
ภรรยาไม่สบายแต่ผมก็อดไม่ได้ที่ต้องฟังคุณชัยธวัฒน์เขาปราศัย
กับอีกสีหนึ่งที่ผมพูดถึง จริงๆมันเป็นเรื่อง ที่ตอบสนองคนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
วันที่สิบห้า
แล้วทำไมเรามาทะเลาะ
อย่าลืมนะครับชาวพิษณุโลกไปเลือกตั้ง
มันไม่ควรจะมาทะเลาะขัดแย้งกันเลย
ผู้แทนเขตหนึ่งนะครับ
เอาละแต่วันนั้นมันเป็นกีฬาสี
เลือกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งพรรคประชาชนนะครับ
นะครับ
การันตีโดยคนพรรคประชาชนอดีตหัวหน้าพรรคทั้งชัยธวัฒน์พิธาธนาธรนะครับแล้วก็ตัวคุณโฟกเองคุณหมออ๋องเองนะครับนะ
และเรามีแกนนำ เรามี ผู้นำกลุ่มนำหรือชนชั้นนำของแต่ละสีนำพาเราต่อสู้ แล้วเราเคยฝากความหวังว่าสิ่งที่เราปรารถนามันจะบรรลุ ได้ภายใต้การนำ ของ กลุ่มนำหรือชนชั้นนำของแต่ละสี แล้วมาถึงวันนี้ เราก็เห็นเขา อ่าพี่น้องบอกมีผลประโยชน์ลงตัวไปจูบปากผสมพันธุ์ข้ามขั้ว แต่ผมอยากจะเน้นว่าสิ่งที่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วคิดดูดีๆนะครับเขาไม่ได้ข้ามขั้วหรอกครับ เขาอยู่ขั้วเดียวกันมาตั้งแต่แรก ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น
ตอนนี้คนเยอะมาก
ผมบอกว่าถ้าเรามองจริงๆแล้วกลุ่มนำหรือชนชั้นนำ ของการเมืองแต่ละสีในอดีตนั้น จริงๆแล้วต่างต้องการรักษาและได้ผลประโยชน์จากโครงสร้างสังคมแบบเดียวกันทั้งสิ้น
พรรคเพื่อไทยสุดท้ายก็คือ
เพียงแต่เขา
อนุรักษ์นิยมนะครับ
ทะเลาะกันขัดแย้งกันแย่งชิงอำนาจว่าใครจะมีอำนาจเหนือกว่ากันภายใต้โครงสร้างเดียวกันโครงสร้างเดิม แค่นั้นครับ
สุดท้ายไม่ได้ทำเพื่อประชาชน
เพียงแต่